สวัสดีครับ ผมนายชัชวาลย์ บรรจงนธาน สฟกสองทับสามรหัส ศูนย์ห้าแปด วันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้โปรแกรม Proteus ในหัวข้อเรื่อง การตั้งรหัสผ่านในวงจรต่อประสานเมทริกซ์สวิตช์แสดงออกจอ แอล ซี ดี ครับ ขั้นแรกให้เราเปิดโปรแกรม Proteus ขึ้นมานะครับ และหาอุปกรณ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง บอร์ด พี ไอ ซี สิบหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด เอ นะครับ สอง คือตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ สาม คือจอ แอล ซี ดี นะครับ สี่ คือตัวไดโอด ห้า คือตัวรีเลย์นะครับ หก คือตัวต้านทานธรรมดานะครับ เจ็ด คือตัวทรานซิสเตอร์ แปด คือคีย์แพดแบบโฟนครับ ทีนี้เมื่ออุปกรณ์ครบแล้ว แล้วเราต่อวงจรได้เลยครับ ทีนี้เมื่อเราต่อโปรแกรมต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วในโปรแกรม Proteus ให้เราไปที่โปรแกรม พี ซี ดับเบิลยู หรือโปรแกรมโค้ดเขียนโค้ดนะครับ ให้เราเขียนโค้ดหรือว่านำโค้ดที่ได้มาวางนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูที่บรรทัดที่ สามสิบ นะครับ คือการกำหนด password ของเราเองครับ ผมก็จะกำหนดเป็น ศูนย์ศูนย์ห้าแปด ครับ ทีนี้บรรทัดที่ สามสิบสาม ครับ ก็คือเมื่อเรากด password ถูกต้องตามที่เรากำหนดนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น pass แต่เมื่อเรากดผิดก็จะขึ้นเป็น wrong password นะครับ ทีนี้ให้กด build all ถ้าโค้ดของเราถูกต้องก็จะขึ้นเป็น ศูนย์ error นะครับ ทีนี้ให้กลับไปที่โปรแกรม Proteus นะครับ อัปโหลดโค้ดลงบอร์ดนะครับ ทีนี้ก็กด Play ครับ ขั้นแรกให้เราลองกด Password แบบผิดก่อนนะครับ เนี่ยก็จะขึ้นเป็น wrong password ครับ ทีนี้ลองกดแบบถูกดูนะครับ ก็จะขึ้นเป็น pass ครับ โอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ขอบคุณครับ